สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเป็กกี้กันอีกแล้วนะคะ และเราอยู่กันที่ลาน sahacrane Auction นั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นการ training ของทางวิศวะนะคะ อย่างที่เห็นก็จะมีทั้งทีมงานวิศวะของเรา แล้วก็มีลูกค้านะคะ มาหน้างานจริง ๆ ค่ะ เน้นย้ำเลยว่าวันนี้เราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้ถึงรถเครนหรือระบบต่างๆ ของรถเครนด้วยที่ว่าคันนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่ยังใหม่อยู่เนาะระบบต่างๆ อย่างที่เห็นข้างหลังก็จะเป็นการเก็บจิ๊บแน่นอนว่าเรื่องการเก็บจิ๊บเนี่ยระบบเก็บจิ๊บแบบไฮดรอลิกนะคะ มันเป็นรุ่นที่ใหม่อยู่ ก็การเก็บจิ๊บหรือว่าต่างๆเนี่ยก็คือจะง่ายยิ่งขึ้น และทีมงานวิศวะแล้วก็ทีมงาน sahacrane Auction ของเรานะคะ ก็จะช่วยกัน training วันนี้ให้เต็มที่เต็มระบบทุกๆอย่างทุกๆส่วนเลยนะคะ และแน่นอนว่าเป็กกี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านไปชมการ training ในช่วงเช้าของวันนี้กัน ไปชมกันเลย ก็นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของการ training ทางทีมช่างและลูกค้านะคะ และแน่นอนว่าเราเนี่ยจะมีการต่อจิ๊บ การต่อจิ๊บอย่างที่เห็นข้างหลังนะคะ อันนี้ด้วยระบบของรถเครนยี่สิบห้าตันคันนี้นะคะ เป็นรุ่น จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น สอง นะคะ เราอาจจะไม่ได้เข้าใกล้กันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเอ่อเราต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะคะ นี่เป็นการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ training ต่างๆของทางวิศวะของเรานะคะ และแน่นอนว่าทุกๆครั้งนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยมีการซื้อรถไป นะคะ เราจะมีทีมงานวิศวะนะคะ ช่วยเหลือ support ในการ training จนกว่าจะได้ และแน่นอนว่าเรามีการ training ถึงสองวันกันเลยทีเดียว วันแรกก็จะเป็นในภาคทฤษฎีนะคะ แล้ววันนี้นะคะเป็นปฏิบัตินั่นเองก็คือลงหน้างานจริงๆเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆตัวรถอีกครั้งนะคะ ระหว่างที่เราเดินเดินกันไป เราอาจจะเห็นพี่ๆนะคะ ลูกค้านะคะ <laughs> อ่าเราก็เป็นภาพจริงเลยนะคะ นี่คือเรามีการ training จริงๆค่ะอ่านี่จากที่เห็นนะคะ รอบๆตัวรถค่ะ รถคันนี้เราจะมีการดูแลด้วยการ พี เอ็ม นะคะ สามพันหกร้อย ชั่วโมง แล้วก็มีการเก็บสีบางส่วนที่ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ไม่สวย หรือว่าบางอย่างที่เราเนี่ยอาจจะสามารถที่จะทำให้กับทางลูกค้าได้นะคะ แล้วก็จะทำให้เลยออกมาเป็นสภาพที่สวยงามแบบนี้นะคะ รถนะคะเป็นรถญี่ปุ่นแท้ค่ะ มือสองนะคะ แต่ว่าเป็นไงคะโฉมเขาก็จะเป็นเหมือนมือหนึ่งของใหม่เลยทีเดียว ออกไปลูกค้าก็พร้อมใช้งานเลยค่ะ มาค่ะ ตามมา นี่นะคะ ก็เราบริเวณรอบข้างรถนะคะ เราอาจจะไม่ได้พาทุกท่านเข้าไปชมแบบใกล้ๆนะคะ เราต้องระมัดระวังอย่างมากๆด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศต่างๆในการการเก็บจิ๊บนะคะ ค่ะด้วยรถเครนคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ Tadano รุ่น จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น สอง ปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็แน่นอนว่าก็ยังเป็นรุ่นที่ใหม่อยู่นะคะ ระบบโปรเจคเตอร์ต่างๆ หรือเป็นระบบเก็บจิ๊บเนี่ยก็คือจะมีหมด ขอบพระคุณทางลูกค้านะคะ ที่ซื้อรถเครนกับทางสหเครนของเราค่ะ ทุกๆครั้งที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการแนะนำรถให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยรถคันนี้ จะซื้อในนามนิติบุคคล หรือว่าบุคคลธรรมดาก็สามารถที่จะจัดได้หมดเลย เรามีไฟแนนซ์รองรับในส่วนนี้นะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกๆค่ะ ผ่อนได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด งวดหรือ สี่ ปีนั่นเองค่ะ และทุกๆอย่างนะคะ ทุกท่านก็จะอยู่ในการดูแลของทางวิศวะและทางทีมงานของทางสหเครนออคชั่นของเราค่ะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ หากลูกค้านะคะ อาจจะมีความสนใจในทางรถเครนหรือว่าเรามีรถขุดจากญี่ปุ่นนะคะนำเข้ามาเองเลยไม่เคยใช้ในไทยค่ะ ก็สามารถติดต่อมาทางเป็กกี้ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หก นะคะ ไม่ต้องกำเงินสดมาซื้อนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์แล้วก็ดาวดอกเบี้ยต่ำๆได้ค่ะ วันนี้นะคะอาจจะลาทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เป็กกี้อาจจะต้อง ไปช่วยดูแลในการ training กับทางลูกค้านะคะ วันนี้ก็อาจจะต้องลาทุกท่านไปก่อนคอยรับชมนะคะ คลิปหน้าเป็กกี้จะพาไปดูรถอะไรอีกก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดดาวติดตามกันไว้นะคะ เรามีช่องทางมากมายไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook นะคะ หรือว่า YouTube ต่างๆ สามารถที่จะเข้าดูการอัปเดตของทางสหเคนของเราได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้เป็กกี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย